เพื่อนๆตอนนี้เราก็จะมาหาหอยทากนะคะ อยู่เราไปดูตอนนี้ค่ะเพื่อนๆว่าจะมีหอยทากไหมคะ เจอหอยทากหอยทากหอยทาก
อืม ก็กำลังเดินเนาะ
เริ่มไปไหนละ
อืม
อันนี้มันกลางคืนแล้วนะ มันมืดมากเลย จะมีไหมเนี่ยหอยทากอ่ะ
อะไรที่หยุด ไอ
โอ้ตกใจหมดเลย อะไร มีอะไร อยู่ที่มีเปล่า โอ้โหอันนี้มันมืดมากเลยนะตรงเนี้ย
ใช่
แต่ว่าหอยทากน่าจะมี
มากกว่านี้
นะดีๆนะ
ใช่
อืม เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย เป็นอะไรอ่ะ
อะไร อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไร
Run.
เฮ้ย เฮ้ย อะไร
เมื่อกี้ยายเดนี่พระเอก
เหรอ
ยายเดนี่พระเอก
เหรอ
เราไปดูดิ
อืม
เราไปดู ดูตะ
แต่เราไปดูกันว่าเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
หนูเห็นอยู่ตรงนั้นมันต้องไม่ไปซื้อตัวเนี้ย
มันมืดมากแล้วนะเนี่ย ไปดู เอ้า เอ้า คุณแม่ มาทำอะไรอ่ะ โอ้โห
แล้ว
ตกใจหมดเลย
เนี่ยฟัน
เอาไปไปไป
เพื่อก็เห็นเยอะตกใจหมดเลยที่แท้เป็นแม่ มาเด็กผ้าแต่ว่าอย่าออกมาคนเดียวนะคะ เพราะว่ามันมืดมากต้องพาพ่อแม่ไป นะคะ เพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอย่าด้วยนะคะบ๊ายบาย นานี่นานี่นาบาบานานี่นานี่นาบาบานานี่นานี่นาบาบาบา นานี่นานี่นาบาบานานี่นานี่นาบาบานานี่นานี่นานี่นาบา